ทุกคน NewbTalk ช่วงนี้เนี่ยมันมีแต่เรื่องแบบสารพันปัญหาชาวคอนโดอะไรอย่างเงี้ยเนาะก่อนหน้านี้เราเคยทำในส่วนของปัญหาการปล่อยเช่าที่จอดรถคอนโดไปแล้วและเราก็เคยทำในส่วนของเรื่อง ซื้อคอนโดชั้นบนสุดหรือว่าชั้นล่างสุดดีกว่ากันซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งปัญหาของชาวคอนโดก็คือปัญหาการสูบบุหรี่ในคอนโดทุกคนซึ่งต้องบอกอย่างนี้ว่าประเด็นนี้เนี่ยค่อนข้างละเอียดอ่อนเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจและเดี๋ยวเรามาพูดคุยประเด็นนี้ในรายการ NewbTalk วันนี้กัน ซึ่งก่อนที่จะไปดูรายละเอียดต่างๆกันเนี่ยทุกคนอยากจะบอกงี้ก่อนว่าในประเด็นเรื่องของการสูบบุหรี่ในคอนโดเนี่ยมีเสียงจากชาวคอนโดสองฝั่งที่แบ่งออกจากกันอย่างชัดเจนเลยฝั่งแรกเนี่ยก็คือคนที่ไม่สูบบุหรี่ก็จะบอกว่า สูบบุหรี่ในอาคารชุดหรอไม่ได้สิมันผิดมันรบกวนผู้อื่นมันมีความอันตรายของประกายไฟอะไรต่างๆส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่สูบบุหรี่เขาก็บอกว่าเอ้า ฉันซื้อคอนโดนี้มาฉันซื้อห้องนี้มามันเหมือนบ้านฉันทำไมเราถึงไม่สามารถสูบบุหรี่ในห้องในคอนโดที่เราซื้อมาได้อะมันแบ่งเป็นอย่างนี้ทุกคนแต่วันนี้เนี่ยเบนจะขอพูดในฐานะ ที่เบนเนี่ยเข้าใจทั้งสองฝ่ายเบนมั่นใจว่าเบนเข้าใจทั้งสองฝ่ายเลยคือเบนเป็นคนสูบบุหรี่ด้วยและเราก็ทำงานเกี่ยวกับคอนโดเนอะฉะนั้นเนี่ยเบนก็จะเข้าใจด้วยว่าลูกบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการสูบบุหรี่เนี่ยมันเป็นอย่างไรอะทีนี้เดี๋ยวค่อยๆว่ากันไปทีละส่วนเอางี้เลยดีกว่าทุกคนมาดูกันก่อนว่าคนที่เขาสูบบุหรี่เนี่ยเขาคิดอย่างไรอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวจากตัวเบนเองแล้วก็ถามเพื่อนๆมาเลยนะคือเวลาที่เราซื้อคอนโดเนี่ยอย่างที่เบนบอกเมื่อกี้เลยว่าคือเราคิดว่าที่เนี่ยคือบ้านเราที่เนี่ยมันคือห้องที่เราซื้อมาฉะนั้นเนี่ยการสูบบุหรี่ซึ่งเป็นไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยมันไม่น่าจะผิดอะไรเพราะว่าที่เนี่ยมันคือบ้านมันคือพื้นที่ส่วนตัวของเรานึกออกไหมครับซึ่งคนที่สูบบุหรี่เนี่ยเขาก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมการสูบบุหรี่ซึ่งเป็นไลฟ์สไตล์ของเราและเป็นเรื่องธรรมดาของคนทั้งโลกเนี่ยมันจึงไม่สามารถทำได้ในคอนโดทั้งที่คอนโดก็มีระเบียงไม่ใช่หรอหรือว่าสูบในห้องน้ำไหมเครื่องดูดอากาศสูบในห้องครัวเปิดเครื่องดูดควันได้ไหมอะไรประมาณนี้ทุกคนหรือทำไมจะต้องลงจากห้องมาเพื่อไปพื้นที่สูบบุหรี่ที่อยู่ไกลๆแล้วก็เป็นพื้นที่แบบเป็นแค่ม้านั่งตัวนึงตากแดดตากฝนอะไรแบบเนี้ย คืออย่างนี้ทุกคนเพิ่มเติมนิดนึงอย่าเพิ่งมองว่าคนสูบบุหรี่เนี่ยเห็นแก่ตัวนะคืออันเนี้ยเบนแค่เอาความคิดเห็นในใจของเขาเนี่ยมาแบบอธิบายมาพูดให้ทุกคนได้ฟังรับทราบอย่างเข้าใจตรงกันว่าอ๋อคนที่สูบบุหรี่เนี่ยเขามีความคิดแบบนี้นะแต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ยินดีที่จะทำตามกฎแหละส่วนใหญ่ยินดีที่จะทำตามกฎแน่นอนอยู่แล้ว ต่อไปเรามาดูความคิดเห็นของคนที่ไม่สูบบุหรี่กันบ้างทุกคนคนที่ไม่สูบบุหรี่เนี่ยเขาไม่ได้มองว่าการสูบบุหรี่เป็นไลฟ์สไตล์นะแต่เขาจะมองว่าการสูบบุหรี่เนี่ยมันเป็นการรบกวนคนอื่นทั้งในเรื่องของควันเรื่องของกลิ่นรวมถึงเรื่องของความปลอดภัยด้วยโดยก็จะมีบางความเห็นเนี่ยบอกเลยว่าจริงอยู่ที่คุณสูบบุหรี่ในห้องของคุณแต่เขาเคยเจอว่ามันเล็ดลอดออกมาตามทางเดินได้หรือ ในกรณีที่มีคนสูบบุหรี่ที่ระเบียงเนี่ย ขี้บุหรี่ก็จะตกลงไปสู่ระเบียงห้องด้านล่างและควันบุหรี่ก็จะลอยขึ้นด้านบนไปสะสมในเสื้อผ้าที่เขาตากไว้หรือเข้าไปในห้องด้านบนได้เหมือนกันก็กระทบทั้งเพื่อนบ้านชั้นล่างและชั้นบนด้วยและก็มีบางส่วนที่เป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยคือส่วนหนึ่งที่คอนโดเลือกใช้เตาไฟฟ้าเนี่ยเนื่องจากมันเป็นเหตุผลเรื่องความปลอดภัยเหมือนกันไม่ต้องมีการใช้ระบบกงแก๊สเข้ามาให้มันเกิดประกายไฟแต่ถ้าเกิดว่าคุณสูบบุหรี่ในคอนโดซึ่งต้องมีการจุดไฟแช็กจุดประกายไฟเนี่ยมันจะเกิดอันตรายในเรื่องของอัคคีภัยหรือเปล่าและก็ไม่มีใครทราบได้ว่าอัคคีภัยที่เกิดขึ้นจากการสูบบุหรี่มันจะรุนแรงแค่ไหนฉะนั้นก็ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ดีกว่าไหมคืออย่างนี้ทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยความเห็นของลูกบ้านฝั่งที่เขาไม่ได้สูบบุหรี่เนี่ยเยอะมากสามารถไป search หาได้ตามกระทู้พันทิปต่างๆซึ่งมันขอบอกว่ามันค่อนข้างที่จะ ดุเดือดมากทีเดียวแต่ซึ่งเบนก็ยืนยันว่าเบนเข้าใจแหละเข้าใจทุกคนมากๆเลยว่าทำไมถึงมีความคิดเห็นอย่างนี้กันเนาะส่วนสุดท้ายทุกคนมาดูข้อสรุปกันอันนี้เบนออกตัวก่อนเลยว่าข้อสรุปที่เบนนำมารายงานให้ทุกคนได้รับทราบกันในคลิป talk คลิปนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นการมาฟันเลยนะว่าฝ่ายไหนผิดฝ่ายไหนถูกอันนี้ห้ามทำอันนี้ทำได้แต่เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนอย่างที่เบนได้บอกไว้เนาะฉะนั้นเนี่ยเรามาว่ากันด้วยเรื่องของข้อกฎหมายเรื่องของกฎข้อบังคับในการอยู่ร่วมกันให้มีความสุขทุกฝ่ายดีกว่าทีนี้อันดับแรกทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าในพรบคุ้มครองผู้ไม่สูบบุหรี่พ.ศ. 2535 เนี่ยมันจะมีการระบุพื้นที่ 5 พื้นที่ปลอดบุหรี่สำหรับคนที่ไม่สูบบุหรี่อยู่เนาะซึ่งใน 5 พื้นที่ที่กล่าวมาเนี่ยไม่มีอาคารชุดอยู่ในนั้นนั่นแปลว่าทางเทคนิคแล้วการสูบบุหรี่ในอาคารชุดยังไม่ใช่สิ่งผิดกฎหมายแต่ ตัวโตเลยตัวโตเลยก็คือว่าผู้ที่สูบบุหรี่ทุกคนนะครับจะต้องรับทราบไว้ว่าเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 63 ที่ผ่านมาเนี่ยเขามีความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้กันแล้วโดยทางสสสเนี่ยเขามีการเสวนาวิชาการในเรื่องของการคุ้มครองสุขภาพของผู้ที่ไม่สูบบุหรี่ในอาคารชุดโดยในการเสวนาวิชาการครั้งนี้นะครับเขาก็ได้ทำการ รวบรวมสถิติต่างๆของคนที่อยู่คอนโดในกรุงเทพแล้วก็เป็นตัวเลขออกมานะโดยมีการสำรวจกลุ่มตัวอย่างคือผู้ที่พักอาศัยในอาคารชุดพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมปี 63 พบว่า ผู้ที่พักอาศัยในอาคารชุด 85% ไม่สูบบุหรี่และ 15% สูบบุหรี่โดยในผู้ที่สูบบุหรี่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยมี 48% ที่สูบบุหรี่ริมระเบียง ซึ่งผู้ที่อยู่อาศัยในอาคารชุดกว่า 89% เนี่ยเห็นด้วยกับการที่ให้ที่พักอาศัยในอาคารชุดเนี่ยเป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่คืออันนี้ทุกคนเป็นมารายงานสถิติให้ฟังคร่าวๆเนาะซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ย มันทำให้เราต้องยอมรับก่อนว่าแม้ว่าการสูบบุหรี่ในอาคารชุดจะไม่ได้ผิดกฎหมายแต่พอตัวเลขคนที่เขาเห็นด้วยขนาดนี้นั่นแปลว่ามันจะต้องส่งผลกระทบต่อคนที่อยู่ในอาคารชุดเดียวกับเราจริงๆฉะนั้นทุกคนการอยู่ในคอนโดเดียวกันในอาคารชุดเดียวกันเนี่ยเราไม่ควรจะต้องมีเรื่องบาดหมางกันเนาะอันนี้ตามความเห็นของเบนนะคนที่สูบบุหรี่เนี่ยจริงอยู่ที่ว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์ของเราแต่ว่าเราคงไม่อยากให้ไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นถูกไหมครับและในขณะเดียวกันครับทุกคนคนที่ไม่ได้สูบบุหรี่เนี่ยได้รับผลกระทบเนี่ย บางทีคนที่เขาสูบบุหรี่และผลกระทบมาถึงเราเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้ตัวหรือว่าอาจจะไม่ได้คิดว่าผลกระทบเนี่ยมันจะลามไปได้ไกลหรือว่าคาดไม่ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นก็ได้ฉะนั้นก็อยากให้ลองคุยกันลองบอกลองเตือนกันดีๆลองขอความร่วมมือกันก่อนในเบื้องต้นนะครับโดยตัวกลางในการที่เราจะเจรจากันเนี่ยจะต้องเป็นนิติบุคคลโดยนิติบุคคลนะครับก็เบื้องต้นจะต้องรับฟังข้อร้องเรียนจากลูกบ้านผู้ที่ไม่สูบบุหรี่ก่อนแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เบนมองว่าทุกคอนโดควรทำเลยก็คือว่าการจัดพื้นที่สูบบุหรี่ในคอนโดให้เป็นกิจจลักษณะครับทุกคนโดยพื้นที่สูบบุหรี่ที่ว่านี้นะครับจะต้องจัดให้ไม่กระทบต่อลูกบ้านคนอื่นในคอนโดด้วยแล้วก็นิติเนี่ยต้องจัดสรรพื้นที่ให้เหมาะสมทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามองในมุมของคนสูบบุหรี่เนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในเจ้าของร่วมหนึ่งในคนที่ซื้อห้องในอาคารชุดหรือว่าห้องในคอนโดนี้เช่นเดียวกับเราทุกคนนั่นแหละทีนี้อีกประเด็นหนึ่งคือนิติจะต้องเด็ดขาดเนื่องจากว่าเวลาที่ลูกบ้านคนไหนได้รับผลกระทบจากการสูบบุหรี่เนี่ยเวลาที่เขาไปร้องเรียนเนี่ยนิติจะต้องจัดการให้เด็ดขาดตามกฎระเบียบที่ระบุไว้ในสัญญาในข้อตกลงคณะกรรมการลูกบ้านต่างๆต้องมีการจัดการอย่างเด็ดขาดจะต้อง support ให้ลูกบ้านที่รับผลกระทบเนี่ยรู้สึกว่าโอเคนิติได้ทำการดูแลแล้วซึ่งส่วนนี้แหละจะช่วยให้คนที่สูบบุหรี่และก็ไม่สูบบุหรี่เนี่ยสามารถใช้ชีวิตร่วมกันในโครงการได้อย่างมีความสุขทั้งสองฝ่ายด้วย ก็จะมีประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับประเด็นในเรื่องของการสูบบุหรี่ในคอนโดอันนี้เป็นยอมรับเลยว่าหัวข้อนี้เนี่ยค่อนข้างยากเลยเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนเนาะกฎหมายก็ไม่ได้บังคับแต่กฎคอนโดก็มีคนสูบบุหรี่คิดอย่างหนึ่งคนไม่สูบบุหรี่คิดอย่างหนึ่งผลกระทบมันแตกต่างกันฉะนั้นเนี่ยเบนจะไม่ขอฟันธงหรอกนะครับว่าอันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้อันนี้ห้ามทำแต่ถ้าใครมีปัญหาหรือว่าข้อสงสัยในโครงการตัวเองเกี่ยวกับประเด็นนี้เนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือว่าทักมาในเพจของเราเพื่อสอบถามเราเป็นเคส by เคสไปก็ได้ครับและสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับทุกคนก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะมาทอล์กกันเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ